ค่ะกลับมาพบกับน้องเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะน้องเฟิร์นมีรถที่ขายดีที่สุดในเพชรยนต์นะคะ มานำเสนอให้ท่านชมกันนะคะ เป็นรถรุ่นไหนนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันสิบหก นะคะ คันนี้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งขายเพียง ห้าแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ได้โฉมใหม่แล้วนะคะ ได้สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรอบๆคันกันบ้างนะคะ นี้นะคะได้เป็นโฉมใหม่นั่นเองแล้วนะคะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะ จะได้แบบกระจังหน้าแบบโครเมียมสองชั้นนะคะ มีตาโลโก้นะคะ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ รุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกให้ค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ เป็นล้อสเปคเดิมจากโรงงานนะคะ ได้ล้อนะคะขนาด สิบหก นะคะ แล้วก็ได้ยางปี สองพันสิบแปด ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดมาให้กับด้านตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ในส่วนของเบ้ามือจับประตูนะคะ จะเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะ เราไปชมในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ ได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มี ไฟทับทิมดวงเล็กให้ด้านล่างนะคะ มีการติดคิ้วนะคะ คิ้วแบบโครเมียมมาให้นะคะ คิ้วท้ายฝากระโปรง คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด อี นะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ ยังมี ระบบความปลอดภัยมาให้นะคะ เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังให้อีกทั้งสองจุดค่ะ ชมในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะคะ มีตัดด้วยคอนโซลนะคะ เป็นสีเทาเมทัลลิกสวยๆแบบนี้นะคะ ได้ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มีระบบไฟฟ้ารอบคันนะคะ กระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติค่ะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ และคันนี้นะคะ ได้เครื่องเล่นเสียงนะคะ แบบ เอ็ม พี สาม นะคะ เสียบสาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับมือหมุนนะคะ แล้วมีช่องเสียบไฟให้นะคะ ด้านล่างนะคะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ในส่วนของคันนี้มีพนักวางแขนให้นะคะ ด้านข้างคนขับนะคะ มีช่องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ ช่องเล็กๆนะคะ แล้วคันนี้นะคะยังมีช่องวางแก้วน้ำให้อีกสองใบนะคะ เพิ่มความสะดวกนะคะ ในการขับขี่นะคะ ในส่วนของอ่าช่องแอร์นะคะ ปรับโฉมออกมาใหม่นะคะ เป็นหมุนๆแบบนี้นะคะ และในส่วนของคันนี้นะคะ เพดานนะคะ เพดานข้างบนไม่มีรอยสักยันต์นะคะ สภาพใหม่มากๆนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ สองแผนที่นะคะ ทั้งสองจุดนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ เปิดติดได้นะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลย เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารคันนี้นะคะ คันนี้เป็นเบาะหนังแท้นะคะ เบาะได้เบาะหนังแท้สีดำนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะคะ ไม่มีรอยชำรุดหรือรอยขาดนะคะ พื้นที่มีขนาดกว้างขวางค่ะ ยืดขาได้สบายนะคะ ในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ ข้างหลังนะคะ ช่องเก็บของช่องเก็บของอเนกประสงค์นะคะ มีพื้นที่ค่อนข้างกว้าง กว้างมากๆเลยนะคะ บรรจุของได้เยอะมาก และในส่วนของ Toyota Altis คันนี้นะคะ มีอุปกรณ์ฉุกเฉินมาให้ลูกค้าใช้นะคะ กรณีฉุกเฉินลูกค้าวางใจได้เลยนะคะ ปลอดภัยนะคะ สภาพยางอะไหล่นะคะ เป็นยางอะไหล่เบิกใหม่นะคะ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานมานะคะ ชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบค่ะ น้องเฟิร์นนะคะจะให้ดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายนะคะ ฝากระโปรงท้าย อยู่ในรูปทรงปกตินะคะ จุดน็อตนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ รอยรูเมคอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกจุดนะคะ รถคันนี้ไม่เคยผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะน้องเฟิร์นจะให้ดูนะคะว่าทะเบียนนะคะค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ ห้ากไก่ลลิงหกเจ็ดศูนย์นะคะ เลขทะเบียนค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะคะ เราไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะภายในห้องเครื่องนะคะมีความสะอาดนะคะ แห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซีนะคะ เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะคะ เครื่องหมายมาตรฐานมอกต่างๆนะคะ ป้ายเตือนต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบนะคะ แผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ในรูปทรงปกตินะคะ ไม่ชำรุดไม่พังนะคะ จุดน็อตฝากระโปรงนะคะ ยังไม่เคยมีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ด้านในนะคะ แล้วก็ด้านนอกนะคะ คานหน้าเดิมนะคะ อยู่ในรูปทรงปกตินะคะ ไม่ผิดรูปไม่ผิดทรงนะคะ รอยเม็กสีนะคะ รูเมคอาร์ตนะคะ ยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ครบสมบูรณ์ทุกจุดเลยนะคะ บ้างคะกับรถยนต์คันนี้นะคะ หากลูกค้าสนใจให้ติดต่อเบอร์เฟิร์นโดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า เจ็ด สอง นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรนะคะ หรือคุณจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถออกรถยนต์ที่นี่ได้นะคะ และที่บริษัทเพชรยนต์ตอนนี้นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันนะคะ ตอนนี้นะคะเปิดบริการทุกวันนะคะ ไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้านะคะ ถึง หกโมงเย็นนะคะ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟิร์นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ